สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลลัคนาตุลนะครับ สามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์หรือพูดถึงพื้นดวงชะตา EP ที่3นะครับ ซึ่งเราเดินทางมาถึง EP ที่3แล้วเนาะสำหรับพื้นดวงชะตานะครับ ความลับในดวงชะตาที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ของคนราศีตุลลัคนาตุล เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ เรามาดูจุดกำเนิดของเราก่อนนะครับ อันดับแรก ตนุ ราศีตุลนะครับ ฉายมาตรงนี้ทำให้เห็นภาพใหญ่ก็คือคนถือคันชั่ง ตนุคืออะไร ตนุตัดสระอุออกหมายถึงตน ตนคือตัวเรา อีโก้ ความเป็นตัวเอง ความรู้สึกนึกคิด เขาเรียกว่าอะไร mindset นะครับ ก็ได้ แล้วเป็นลักษณะของการที่แบบร่างกายนะครับ และยังหมายถึงข้าวของเครื่องใช้ของตัวเราด้วย ที่ใช้คนเดียวไม่รวมกับผู้อื่นนะครับ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ นาฬิกาข้อมือนะครับ แล้วก็พวกแปรงสีฟันยาสีฟันเตียงนอนอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าใครมีสามีภรรยาก็จะไม่ใช่แล้วนะเพราะว่ามันอาจจะใช้ร่วมกันได้นะครับ แต่หมายถึงแปรงสีฟันเนี่ย อันเนี้ยมันต้องใช้คนใดคนหนึ่งเท่านั้นเนาะ ทีนี้ เรามาดูใครที่เคยฟังจะรู้นะครับ ในความลับในดวงชะตาจะพูดถึงวาสนา ดังนั้นเนี่ยพอพูดถึงวาสนาปุ๊บจะหมายถึงเกณฑ์ราศีและลัคนากำเนิดนะครับ โดยใครที่เคยฟังมาแล้วก็จะรู้ย้อนกลับไปฟังได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ฟังเนาะก็ผมจะทำสลับกันกับ พยากรณ์รายเดือน คือต้นเดือนจะทำพื้นดวงชะตา ส่วนกลางเดือนเนี่ยจะทำเป็น รายเดือนใช่ไหมครับ คือพยากรณ์รายเดือน จะสลับกันไปเรื่อย มันจะทำให้จมกระทู้ไปนาน ดังนั้นเนี่ย ใครที่อยากไปดูง่ายๆก็เข้าที่ playlist เลยครับเราจะทำ playlist ไว้เสมอนะครับให้มันดูง่ายๆหาง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ทีนี้ เกณฑ์ลัคนาหรือราศีเกิดเนี่ยนะครับ ตัวจุดเนี้ยก็คือความลับของเรา แต่มันก็มีความลับอยู่หลายประเภทหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้ตัวเราเนี่ย เริ่มต้นที่ตัวเองนะครับ นับไป4ราศีนะครับ นั่นคือเกณฑ์ ลัคนาราศีเนาะ1 2 3 4 พันธุราศีมังกร พันธุคืออะไร ครอบครัว บ้าน พ่อแม่ลูกนะครับ ครอบครัวเนี่ย แล้วก็อสังหาประเภทบ้านรถที่ดินนะครับ ความมั่นคงของชีวิตมนุษย์ทุกอย่างนะครับ ความ stable ต่างๆ หมายถึง เขาเรียกว่าลงหลักปักฐานหมายถึงบ้านเกิด ถิ่นที่อยู่เดิมนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบ มีข้อผูกพันทางสัญญาได้ด้วยนะครับทีนี้นับไป4ราศี1 2 3 4ปัตตนิราศีเมษ เล็ง ราศีเกิดลัคนากำเนิดแรงเพราะเนื่องจากว่าดาวดวงใดก็ตามอยู่ในราศีเมษเนี่ยจะมีผลกับราศีตุลหมดโดยเฉพาะดาวมฤตยูที่โคจรอยู่แล้ว6ปี7ปีเนี่ยนะครับมาทำร้ายคน ตุลมานานทำร้ายเรื่องอะไร คู่นะครับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาหมายถึง ไม่สามารถเก็บใครไว้ข้างกายได้สักคนนะครับมีแล้วก็จากเราไปหมดมันเป็นเขาเรียกว่าดวงอาภัพคู่จรนะครับเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่ากินคู่พอมันเล็งรักเขาเรียกกินคู่หมายถึงอะไร ไม่สมหวังเรื่องของความรักไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายนะครับมันแรงมากนะมฤตยูเนี่ยเวลาเล็งรักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันเล็งรักใครเนี่ยคนคนนั้นจะไม่สมหวังเรื่องของความรักนะครับหุ้นส่วนก็ไม่โอเคดังนั้นเนี่ยปิดประตูเลยครับช่วงนั้นคือแบบ เน้นการงานที่ทำจากตัวเองความรักเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจเน้นเพื่อนนะครับเป็นลักษณะนี้เอานะครับถ้าใครเบื่อเหงาเพื่อนครับ คือหรือจะอย่างนี้คบกันแบบเพื่อนแต่7ปีนะครับคุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องคบให้รอบ7ปีก่อนแล้วคุณถึงอยากคบกันเป็นแฟนหรือจะแต่งเลยก็ได้หลังจากคบเป็นเพื่อนแต่คำว่าเพื่อนมันต้องมีระยะห่างนะไม่ใช่ว่าคบแบบแฟนแล้วบอกเพื่อนไม่ใช่นะครับคนละเรื่องนะเราต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ล้ำเส้นกันไม่มีการแบบหึงหวงกัน นะครับมันจะมีนะประเภทหนึ่ง สมัยนี้อ่ะแบบเขาเรียกอะไร ไม่ใช่แฟนแต่ก็ เหมือนกิ๊กเนี่ยที่สมัยก่อนเขาเรียกกิ๊กใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามีความสัมพันธ์แบบรูปแบบใหม่ขึ้นมาแล้วมันจะเหมือนกับแบบ ไม่ใช่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรประมาณนี้ครับสมัยก่อนเรียกว่ากิ๊กแต่สมัยนี้ไม่ใช่เขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งเนาะก็นั่นแหละก็คือแบบ เหมือนกัน ดูใจกันคบกันก่อนแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมใช่ก็แต่งไม่ใช่ก็เลิกลากันไปไปเจอคนใหม่อย่างเงี้ยครับมันจะมีคือมันจะค่อนข้างเปิดเป็นรูปแบบนี้ละความรักเนี่ยฝรั่งเขาจะเป็นแบบนี้มานานแล้วแต่เราอ่ะเพิ่งจะเริ่มเปิดกันนะครับแต่ว่าคนหัวโบราณพ่อแม่เราจะรับไม่ได้ สำหรับเรื่องแบบนี้เนาะก็แบบว่า มันโดยเฉพาะคนผู้หญิงอะเนาะนั่นแหละประมาณนี้ก็ แต่โลกมันไป สมัยใหม่แล้วมันอยู่ที่การตกลงกันมากกว่าเนาะว่าการอยู่กันก่อนแต่งก็ดีอย่างแต่มันก็เสียอย่าง ตรงที่ว่า การรักงวนสนุนตัวเนี่ยมันก็ไม่มีใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ ดูว่ามันใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันมีการแต่งแล้วมันจะทำให้แบบมีผลทางกฎหมายใช่ไหมครับอะไรประมาณเนี้ย แต่ระวังถ้ามีลูกขึ้นมาก็แย่แหละนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีภาระนะครับทำให้พอเวลาถ้ามันไม่ใช่ในอนาคตเนี่ยกลายเป็นว่ายังไงล่ะ ใครจะต้องรับเลี้ยงดูลูกใช่ไหมครับ บางแล้วมีการแย่งกันอีกนะอย่างเงี้ยครับทั้งอยากได้ทั้งไม่อยากได้นั่นแหละแล้วแต่กรณีใช่ไหมครับเห็นไหมเนี่ยมันจะวุ่นวายดังนั้นเนี่ย แต่ฝรั่งอ่ะเขาจะเข้าใจกันเขาจะแบบมันจะไม่มีการ คือถ้าเขาเข้าใจในความสัมพันธ์แต่คนไทยไม่คนไทยเนี่ยเหมือนกับรับมาเฉยๆแต่ไม่เข้าใจดังนั้นเนี่ย อ่ะเกิดลูกกลางคันขึ้นมาทำไงล่ะทีนี้อะไรแบบนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็วุ่นวายอยู่นะอย่างเงี้ยครับก็ระมัดระวังแล้วกันทุกอย่างมีสองด้านเสมอเนาะ ทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่ว่าเรา เข้าใจ กฎรูปแบบนั้นมากแค่ไหนนั่นเองทีนี้เดี๋ยวจะว่านอกเรื่อง พันธุปัตตนิอ่ะต่อไปกัมมะ กัมมะกรกฎ กัมมะเนี่ยสำคัญมากที่สุดในดวงชะตากัมมะคืออะไรการงานการกระทำเวรกรรมในชาตินี้ชีวิตเนี้ยเราผ่านอะไรมาบ้างกัมมะเนี่ยคืองานปัจจุบันคือเราทำงาน คือพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานใช่ไหมครับกลับมาเย็นพระอาทิตย์ตกดินละกลับบ้านนอนนะครับคือมาใช้ชีวิตบ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนเนี่ยมันแทบจะอยู่กับงานหมดเลยเขาจึงเรียกว่ากัมมะคือการงานนะครับสมัยนี้เรียกการงานสมัยก่อนไม่ใช่มันแล้วแต่นะครับ กัมมะเนี่ยสำคัญมากตรงที่ว่า ในทางโหราศาสตร์ตะวันตกหรือ Western Astrology เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของพวกเส้นเมริเดียนจุดลัคนาเส้นลุงเส้นแวงคือองค์ประกอบเยอะมากนะครับที่เราเห็นชิ่งดาวไปมาเนี่ยเยอะมากแล้วก็คืออะไรนะชาร์ตแผ่นนะเนาะแล้วก็มีดาวทิพย์เยอะแยะมากมายนะครับและรวมถึงจุดจอมฟ้าด้วยซึ่งโหราศาสตร์ไทยมีนะครับจุดจอมฟ้าซึ่งจะอยู่ในเรือนกัมมะซะส่วนใหญ่ตัวผมก็อยู่ในเรือนกัมมะนะ ใครที่เกิดกลางราศีจะอยู่ในเรือนกัมมะใครที่เกิดต้นหรือปลายราศีอันนี้จะเบี่ยงนิดนึงไปที่ลาภะก็ได้ไปที่สุภะก็ได้ผมเคยเห็นทั้งสองแบบ แต่น้อยครับส่วนมากอยู่เรือนกัมมะ ถามว่าราศีไหนดีที่สุดบอกไม่ได้อยู่ที่ดาวสถิตถ้ามาจากเรือนอริมรณวินาศต่อให้อยู่ในเรือนลาภะที่ดีก็ไม่ได้ดีนะครับบริ เส้นจุด ขอบฟ้าเนี่ยเขาเรียกอะไร จุดจอมฟ้าเนี่ย มันมีอิทธิพลมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเหตุผล เขามีอิทธิพลมากเมื่อดาวอริมรณวินาศอยู่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย ตัวผมนี่แหละอยู่ใกล้มากนะครับมันเลยทำให้ตัวเราเนี่ยมักจะพบเจอปัญหาครับ อุปสรรคในชีวิตประจำวันจำไว้นะครับชีวิตประจำวันเลยทีเดียว วุ่นวายทุกวันทุกเรื่องนะครับ หนีเรื่องนั้นก็มาเจอเรื่องนี้หนีเรื่องนี้ก็มาเจอเรื่องนั้นอยู่อย่างนั้นนะครับเบื่อมากนะครับทางที่เราเป็นคนที่แบบถ้าใครรู้จักผมนะจะรู้เลยว่าผมเป็นคนแบบโลกลืมอ่ะ ไม่มีใครรู้ ผมจะเป็นคนที่แบบเข้าสังคมและโดดเด่นเพราะเนื่องจากเป็นคนปกปิด ไม่ได้ปกปิดนะแต่หมายถึงว่า มีพื้นที่ส่วนตนสูงมี comfort zone และหมายถึงสันโดษเป็นคนสันโดษอยู่แต่กับบ้านตอนเรียนก็เรียนเสร็จก็กลับบ้านแต่คนรู้จักเยอะเพราะเนื่องจากว่า ออกสังคมทั้งทีอ่ะมันจะแบบ คนไม่ค่อยเห็นไง คนคนนั้นจะเป็นคนโดดเด่นขึ้นมาเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าใครหน้าตาแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นคนที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะคิดว่ามาจากต่างถิ่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับเขาคือมันดูลึกลับดูแบบน่าค้นหาดูแบบอะไรแบบนี้มันจะเป็นแนวนี้ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อันนี้เราไปอยู่ที่บุคลิกหน้าตาอีกด้วยนะครับว่าแต่ละคนเป็นแบบไหนนะครับมันก็จะดึงดูดความสนใจได้มากแค่ไหนประมาณนี้เนาะทีนี้ ตัวผมเองเนี่ยยกตัวอย่าง ผมไม่ได้เกิดตุลลัคนาตุลนะครับ แล้วไม่ได้เกิดกรกฎด้วยแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า ผมเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นเกษตรในเรือนกัมมะนะครับหมายถึงตัวผมเนี่ยมีหลักการเป็นของตัวเองสูงมาก ใครมาพูดมาให้เชื่อเนี่ยจะไม่เชื่อง่ายๆจนกว่าจะมีเหตุผล ที่ฟังขึ้นแล้วก็มาลบล้างผมได้อะผมถึงจะเชื่อคนนั้น ไม่งั้นผมจะมีทางเชื่อเลยเป็นคนดื้อเพราะเกิดวันพฤหัสคนพฤหัสเนี่ยจะค่อนข้างมีตรรกะมีลอจิกสูงนะครับก็เลยกลายเป็นว่าจะยึดมั่นถือมั่นเพราะเป็นธาตุดินครับ หนักแน่นมั่นคงกับความคิดของตัวเองยิ่งอยู่ใกล้จุดจอมฟ้าแบบเนี้ยก็ยิ่งสำคัญนะครับในเรื่องกรรมะการงานผมที่พูดเนี่ย ก็เลยเป็นงานที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงจะไม่ก๊อปปี้ตำรามานะครับหลายคนเนี่ยจะชอบเป็นก๊อปปี้ตำรามา หลายคนมาดูดวงส่วนตัวแล้วบอกว่าโอ้โหแต่ละคนเนี่ยช่องอื่นเนี่ยเหมือนกันเป็นดอกเห็ด ผุดขึ้นมาเนี่ยเหมือนกันลอกกันมาเหมือนกับแบบหลุดมาจากในหนังสือครับอ่านเอาก็ได้ ไม่เห็นต้องมาดูเลยใช่ไหมครับ นั่นแหละแต่ตัวผมเนี่ยจะค่อนข้างต่างจากคนอื่นนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมยังมีความคิดและตรรกะเป็นของตัวเองจะต้องผ่านตัวเองออกมาแล้วก็จะพูดออกมานะครับ เพราะผมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นนิจเกิดราศีมัง คะแนนนะ อยู่ในราศีมังกรนะครับเป็นนิจเนี่ยมันหมายถึงไม่ชอบเรื่องของตำรับตำราจะไม่ยึดตำราครับไม่ยึดครูบาอาจารย์คือผมจะเป็นคนคละเลย จะเป็นคนที่ ใครดีใครโดนใคร อะไร ถูกชะตากับเราอะครับพอฟังแล้วมันถูกจริตเราอะคำว่าจริตไม่ได้แปลว่า ผู้หญิงนะครับคำว่าจริตหมายถึงบุคลิก ถูกบุคลิกด้วยกัน รู้สึกว่ามันคลิกกันอ่ะพูดง่ายรู้สึกว่ามันคลิกกันเราก็จะดูคนนั้นเราก็จะสังเกตคนนั้นเราก็จะเรียนกับคนนั้นเราก็จะพยายามทำความเข้าใจกับคนคนนั้นซึ่งมีเยอะมากครับ ผมเรียนเยอะมากก็เลยกลายเป็นว่ารอบรู้ไปหมดก็เลยกลายเป็นว่าเอามาผสมผสานกันจึงไม่มีหลักการไม่มีตายตัวนะครับผมเอาคือพฤหัสบดีมันเป็นนิดเนี่ยมันจะชอบอะไรที่มันง่ายๆยากๆในตำราไม่เอาอย่ามาพูดมันฟังแล้วง่วงนะครับอ่านหนังสือไม่ได้อ่าน 2-3 หน้าก็ง่วงละนะครับวางไม่สนใจนะครับประมาณนี้ทีนี้ มันสำคัญตรงที่ว่าโบราณอาจารย์เก่งมาก แต่ผมมีอริบราวินาศมาเบียนหมายความว่า งานผมเนี่ยก็คือตรงเนี้ยคือการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นเพราะคนอื่นมีปัญหาวิ่งเข้ามาหาผมใช่ไหมผมก็แก้ปัญหาให้เพราะ ตัวผมเนี่ยดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นเกษตรหมายความว่าผมสามารถแก้ไขได้รู้ปัญหาแก้ปัญหาได้ให้กับผู้อื่นเห็นไหมครับนี่คือดวงผมและเงินก็ได้จากจุดนั้นด้วยมันเป็นลาภเพราะผมเนี่ย เบี่ยงชะตากรรมให้ ตัวเองต้องพบเจอแต่กับเรื่องแต่ผมทำให้มันเกิดเงินได้นี่คือการที่เราพลิกดวงเรา ทำให้ถูกกับการ เพราะมันอยู่ในเรื่องการงานไง อันนี้โดยบังเอิญนะครับ ไม่ได้ดูดวงมาก่อน แต่มาดูแล้วมันใช่เท่านั้นเองคือเซนส์ไปก่อนแล้วครับพูดง่ายๆผมเข้ามาในศาสตร์นี้โดยเหมือนมีเซนส์นะคือผมไม่มีเซนส์ แต่จะเล่าให้ฟังว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเรื่องเซนส์เพราะว่ามันไม่มีที่มา ไม่มีที่ไปแต่จะบอกให้ว่าแบบ ชีวิตเนี้ยเซนส์คือแรงแรงเลยนะแรงแบบแรงสุดๆแรงแบบไปแม่นเลยอ่ะ แต่ไม่ใช่หมายถึงหวยหรือเบอร์นะ ไปแม่นเนี้ยหมายถึงว่ามันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่แบบ มันน่าเหลือเชื่อมาก แต่ไม่มีเวลาเล่าเนาะต้องขออภัยในที่นี้เอาเป็นว่ามันแรงมากแล้วกันไม่ได้เป็นคนรู้ทุกอย่างแต่ถ้าเผื่อ เมื่อถึงเวลาใดเวลาหนึ่งอ่ะ พอมันได้มันเป๊ะเลยอ่ะแม่นเลยคือแบบงงอ่ะ นะครับประมาณนั้นแต่ว่านานๆมาทีไม่ได้แบบ คือนานมากๆอ่ะมาทีหนึ่งอะไรแบบเนี้ยครับ เท่าที่เคย ดูมานะคือแบบเราสัมผัสมาอะไรประมาณนี้ครับ มันตรงโดยบังเอิญโดยไม่ได้ดูดวงนะครับแต่มันมาจาก ความฝัน หนึ่งในนั้นคือความฝันนะครับ กับญาติพี่น้องนี่แหละ เป๊ะมาก ทีนี้ เรามาดูโบราณอาจารย์เก่งมากด้วยการที่สังเกตดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยมีแสงและมีความร้อนอยู่ดวงเดียวนอกนั้นไม่มี ดังนั้นเนี่ยมันเป็นแค่นามธรรมมันไม่เห็นภาพแต่ดวงอาทิตย์เนี่ย ทำให้เราเห็นภาพเป็น เขาเรียกเป็นพิมพ์เขียวเป็นแม่พิมพ์ที่เหมือนซิลิโคนนะครับที่แบบ หลอมเป็นรูปอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับพออย่างเช่นแม่พิมพ์น้ำแข็งอ่ะ พอเอาน้ำแข็งมาเอาน้ำเทใส่ใช่ไหมครับเอาไปแช่ช่อง ฟิต พอฟรีซเสร็จปุ๊บออกมาก็เป็นรูปรูปนั้นเลยเท่ากันเป๊ะเหมือนกันเป๊ะนี่แหละ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ยให้ความร้อน ขึ้นตกทุกวัน12ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมครับแล้วอาทิตย์เนี่ย มีความร้อนแรงที่สุดคือเที่ยงวันเพราะพระอาทิตย์ตรงหัวที่เขาบอกว่าอาทิตย์ตรงหัวจะร้อนแรงสุดทีนี้ เขาก็เลยโบราณอาจารย์ก็เลยเปรียบเทียบว่า ดาวดวงใดก็ตามอยู่ในราศีกัมมะเนี่ย สำหรับคนตุลก็คือราศีกรกฎ ดาวดวงใดอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยจะเทียบเท่า รองลำดับลงมาจากดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ ก็จะให้อย่างผมเนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะครับก็จะมีอิทธิพลมากที่สุดและดาวประจำตัวก็คือลัคนาอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือตนุลักษ์นั่นแหละคือดาวดวงเดียวกันดังนั้นเนี่ยก็จะเด่นที่สุดแล้วครับนั่นแหละประมาณนี้นะครับและตำแหน่งเกษตรอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเด่น3ต่อเลยทั้งเป็นดาวจุดกำเนิดแล้วก็เป็นดาว ที่ อยู่จุดจอมฟ้าแล้วก็เป็นดาวที่อยู่ใกล้จุดจอมฟ้าแล้วก็เป็นดาวที่เป็นเกษตรด้วยดังนั้นเนี่ยจะได้3ตำแหน่งเลยที่หมายถึงความมั่นคงหมายถึงความเป็นตัวเองสูงมากครับประมาณนี้ ทีนี้ ถ้ามีดาวอริมนาวินาศก็บอกแล้วว่าวุ่นวายเดือดร้อนทั้งวันทั้งปีทั้งชาติตัวผมนี่แหละก็เป็นแต่เรา สยบมันได้เพราะด้วยดาวประจำตัวเนาะมันอยู่ที่ตัวเองนี่แหละครับที่จะแก้ไขปัญหายังไงทีนี้ เรามาดูจุดกำเนิดของเราอีกจุดหนึ่ง จุดจำฟ้าเนี่ยเป็นความลับชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่ความลับที่ผมจะพูดถึงไอ้เป็นเกร็ดเป็นเคล็ดให้เพิ่มเติมเนาะเป็นพิเศษให้ทีนี้ เรามาดูนะครับตัวเราเนี่ยเป็นราศีธาตุลมต้นธาตุจรละราศีเขาเรียกว่าจรละราศี จุดวาสนาของเราเป็นจรละราศีหมายถึงอะไร ตรงแรงเร็ว นะครับ คือเป็นคนดื้อพูดง่าย เมษตุล กรกฎมังกรคือลัคนานะ ราศีนะคือคนที่ตรงแรงเร็วนะครับทำอะไรมักจะร้อนแรงทำอะไรมักจะรวดเร็วทำอะไรมักจะเอาแต่ใจตนเองพอดื้อเป็นคนดื้อครับอาจารย์บอกว่าเป็นคนดื้อ ทีนี้เป็นคนที่แบบ ตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะ กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยต้องระวังเพราะเราเป็นธาตุลมลมเนี่ยมันเป็นบาปธาตุคือสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติคืออาจารย์พิญโยพงษ์เจริญเนี่ยเคยสอนออนไลน์ไว้นะครับผมก็เคยไปฟังอยู่ในช่วงนั้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย ท่านก็ได้สอนไว้ว่า มันจะมีสี่ธาตุดินน้ำลมไฟเนาะ ไฟกับลมเนี่ยผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์นานาชาตินะผมดูทีวีเอาทีนี้ ไฟกับลมเนี่ยเป็นบาปธาตุแต่ดินกับน้ำเนี่ยเป็นสุภธาตุนะครับดังนั้นคนที่เกิดราศีธาตุลมทั้งหลายนะครับเป็นราศีบาปธาตุหมายถึงความ ไม่แน่นอน ลมเพลมพัดนะครับ ต้องเข้าใจ จึงใช้อะไรด้วยความอารมณ์จำไว้ว่าธาตุลมคืออารมณ์จำง่ายๆธาตุลมอารมณ์เนาะ จะใช้อารมณ์เป็นหลัก ใช้คำว่าอารมณ์ไม่ได้หมายถึงความเกรี้ยวโกรธอย่างเดียวนะแต่มันหมายถึงความแบบ อยากได้ฉันก็ทำ อะไรประมาณนี้ครับเข้าใจไหมสุขปากหวานอังคารรับเอา สุขปากหวานอังคารรับเอาแปลว่าทำของที่มันดีแก่ใจเนี่ยฉันทำหมดฉันชอบนะครับและราศีตุลยังหมายถึงทางธรรมเรียกว่า เวทนาเวทนาแปลว่า ความคือมันอยู่ที่อารมณ์มันจึงชอบและไม่ชอบ ชอบฉันก็ทำไม่ชอบฉันก็ไม่ทำมันจะมีความลุ่มหลงในจุดนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยคนราศีตุลจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ แต่จะมากจะน้อยอยู่ที่ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ ไปอยู่ที่ไหน ทีนี้ มันก็เลยต้องใช้ความคิด ถ้าไม่มีสติไม่มีความคิดเนี่ยเลื่อยเปื่อย ลมอะครับลมเพลมพัดไปเรื่อยมันไม่อยู่กับที่มันเลยคือความเลื่อยเปื่อยนะครับจับทิศจับทางไม่ได้ทีนี้ พอตัวเองเป็นราศีธาตุลมเนี่ยนะครับก็จึงต้องระมัดระวังเนาะทีนี้ราศีธาตุ ดินคือพันธุ ราศีเมษคือธาตุไฟ ภพปัตตนิ ภพกัมมะการงานคือราศีกรกฎธาตุน้ำมันครบธาตุสี่เห็นไหมครับ เกณฑ์ลัคนาจะต้องครบธาตุสี่การมีครบธาตุคือความสมบูรณ์ของวาสนาเห็นไหมครับถ้าเรามีครบธาตุแต่ตามจริงมันมีอีกธาตุหนึ่งคือตรงกลางอากาศธาตุอากาศธาตุคืออะไรเอ่ย คือช่องว่าง ช่องว่างในจักรวาลอันเวิ้งว้าง มืดดำสนิทไปหมดยกเว้นดาวจะส่องแสงดาวฤกษ์ครับดวงอาทิตย์แต่ละกาแล็กซี่เนี่ยจะส่องสว่างทำให้เหมือนสปอตไลท์ส่องไปในอวกาศทำให้มันสว่างขึ้นมาแต่ตามจริงมันคือความมืดอันเวิ้งว้างคล้ายๆกับน้ำทะเลอันเวิ้งว้างทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่ฟ้าจรดทรายครับมีฟ้าก็ กว้างใหญ่ไพศาลจนลูกหูลูกตาสุดลูกหูลูกตาทะเลก็เช่นเดียวกันก็สุดลูกหูลูกตา ไม่มี คือมันเป็นเส้นขอบฟ้าเลยเนาะคือไม่เห็นอะไรอยู่ข้างหน้าเลยนอกจากน้ำอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ ฟ้าก็เช่นเดียวกันทะเลทรายก็เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือความว่างเปล่าคำว่างเปล่าหมายความว่าไม่ใช่ธาตุสี่ ไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ลมไม่ใช่ ไฟ จำไว้นะครับช่องว่างที่พูดถึง space นะครับพื้นที่ว่างไม่ได้แปลว่ามันคือลมนะอย่าเข้าใจว่าเป็นลมนะครับ ที่ว่างอากาศไม่ได้คือลม ลมมีธาตุของมันดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ลมนะครับทีนี้ถามว่าอากาศธาตุเนี่ยมันคืออะไร คุณสังเกตดูนะ อะไรก็ตามถ้าสมมุติว่า ถังหนึ่งใบ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยมันคือความว่างเปล่าใช่ไหมครับมันคือพื้นที่ว่าง คือสเปซ แต่ถ้ามีบรรจุน้ำลงไปหรือเอาทรายลงไปในถังนั้นเนี่ยจนเต็ม มันก็คือมีธาตุดินใช่ไหมครับแล้วก็มีน้ำก็คือธาตุน้ำอย่างเงี้ยครับมันคือการมีแล้วการมีจะแทรกออกมายากจะแทรกได้ยากจะเกิดยาก แต่ความว่างเปล่าถ้าใครเข้าใจจุดจักรวาลพวกเนี้ย ซึ่งผมก็ตกผลึกเองนะครับไม่มีใครมาสอนหรอก มันเกิดจากความลึกซึ้งของเราตีธาตุในทางฮวงจุ้ย จุดเนี้ย มันคืออะไรมันคือการแทรก ให้เกิดได้แทรกให้การเกิดการสร้างสรรค์การ กำเนิดขึ้นมาได้เพราะถ้ามันเต็มมันจะเกิดได้ไงอย่างเช่นกระเพาะเราครับที่ยังไม่กินอะไรเนี่ยมันคือช่องว่างใช่ไหมแต่พอเรากินอะไรลงไป มันก็ย่อยใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่ามันก็ขับออกพอมันขับออกมันก็จะเป็นช่องว่างเหมือนเดิมเห็นยัง การช่องว่างหมายถึง พร้อมที่จะต้อนรับพร้อมที่จะเปิดรับพร้อมที่จะจุอะไรลงไปในนั้นเห็นหรือยังนั่นคือช่องว่างความหมายของช่องว่างนะครับทีนี้จงเติมคำในช่องว่างนั่นแหละครับ ทีนี้เรามาดู ผมคิดในโหไป ช้ามากโอเคคือปกติคนอื่นนะจบแล้วนะอันนี้ต้องรีบหน่อยนิดนึง ตัวเราเริ่มต้นที่ตัวเองนะครับธาตุลมคือการเปลี่ยนแปลงนะ กรรมะเนี่ยไม่ได้หมายถึงการงานแต่หมายถึงการเลือกการคิดการกระทำและการตัดสินใจนะครับที่ถูกต้องแต่ต้อง mindset ที่ถูกก่อนแล้วการคิดการเลือกการตัดสินใจจะทำถูกทาง ปัตตานีคือทุกคนที่อยู่ตรงกันข้ามกับเราที่มา support เราอีกครึ่งหนึ่งไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่หมายความว่า buddy ครับเพื่อนรู้ใจ แล้วก็พันธุหมายถึงความมั่นคงใดๆเนาะก็จะกระส่งกระแสสัมพันธ์มาถึงตนุคือความที่เราได้ความสุขความมีวาสนาการยกระดับฐานะเรามายกตัวอย่างเช่นจะได้ง่ายๆ การงานคือตัวเรามี mindset ที่ดี มีการเลือกคิดตัดสินใจที่ถูกทาง แล้วก็มีหุ้นส่วนปัตตนิเรื่องการงานคือหุ้นส่วน พันธุคือความมั่นคงมั่งคั่งของชีวิต แล้วก็ส่งถึงความรวยความมีวาสนายกระดับฐานะเห็นไหมครับมันเวียนซ้ายนะไม่ใช่เวียนขวาขอโทษครับมันเวียนขวานะไม่ใช่เวียนซ้ายคือดาวอ่ะจะเวียนไปทาง ตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนใช่ไหมครับแต่ที่ผมค้นพบมันเป็น ทางนี้นะครับ ตนุวินาศลาภกัมมะสุภะมันไปทางนี้แต่มันอยู่ในเกณฑ์ลัคนาเท่านั้นนะครับ ทีนี้หรือเกณฑ์ราศีเนาะทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักตัวเรานะครับมี mindset ที่ดีเลือก ตัดสินใจกระทำสิ่งที่ถูกต้อง ตามหลัก แล้วก็ เลือกคู่ครอง มาเป็นแต่งงานแล้วก็มีพันธุคือลูกหมายถึงมีพ่อแม่ลูกครบถ้วนก็มีความสุขในชีวิตเห็นไหมครับมันก็ส่งกระแสมาถึงนี่มันจะส่งกระแสไปอย่างเงี้ยตามเนี้ยครับและก็เรื่องของ ทั่วไปตัวเรา เลือกมี mindset ที่ดีเลือก สิ่งที่ดีก็คือคบเพื่อนที่ดีก็คือ buddy ก็ทำให้ชีวิตเจริญ มีคนคอย support หนุนหลังเรา แล้วก็ กลายเป็น มีชีวิตที่ดี มีความสุข เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันเป็นไปตามนี้มันแปลกประหลาดว่าทำไมมันเวียนทักษิณาวัตร แต่ว่าดาวทุกดวงมันเวียนไปทางอุตราวัตรนะครับ ทักษิณาวัตรที่ผมบอกเนี่ย เวียนขวาเนี่ยมันคือการ เขาเรียกความดีงามนะครับ มันหมายถึงความดีงามตามทักษะนะครับ มันจะหมุนตามทักษะ ซึ่งจักรราศีจะหมุนคนละด้านกันนะครับ เขาเรียกว่าหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ ดวงดาวจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันคนละเรื่องเนาะ ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ มันจะเป็นตามนี้นะ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ